ก็บ่มี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำได้บ่ลง ถึงแม้ อายแต่น้องคงกล้า
การ ก่อสร้าง ที่สำคัญก็คือเป็นสถานที่ที่ ผลิตและตัดแต่ง นะครับของ เป็นไปตามระเบียบ ของกรมปศุสัตว์ทุกประการ ผลผลิตที่ได้จากตรงนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ออกไปอย่างประณีตอย่างมีคุณภาพ ทราบว่ามีสาขา ไม่เฉพาะที่ศรีสะเกษก็มีที่ขอนแก่นจะมีที่อุดรแล้วก็จะขยายไปส่งไปที่ส่วนกลางที่กรุงเทพด้วย ดังนั้น <coughs> ต้องขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนสนับสนุนในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ในวันนี้นอกจากที่จะได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเรา ก็ยังถือ
เน้นเนื้อแดง มีความสดใหม่โดยมีตลาดที่ชัดเจน โรงเชือดสมาชิกซึ่งได้ รับโคขุนเพื่อแปรรูปจากกลุ่ม เพียงอย่างเดียวจำนวน2โรง
ว่าเรากับเกษตรกรจะเติบโตไปด้วยกัน ทีนี้ในแง่ของฟาร์มกำนันเตียงและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ ในปีหน้าไทยฟู้ดมีโครงการจะตั้งช็อปเพื่อเป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราและก็ของพันธมิตรเกษตรกรอย่างเช่นโคเนื้อของกำนันเตียงเนี่ย40 แห่ง ภายในปีหน้าแล้วก็ยังไม่หยุดแค่นี้แต่เบื้องต้นแผนของปีหน้า
ครับท่านมาทันงานพอดีครับท่านสว่างกรพัฒน์ครับท่านเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับร่วมเป็นเกียรติแขกผู้เกียรติทุกท่านครับอยู่บนเวทีก่อนนะครับกับท่านประธานนะครับขออนุญาตนะครับ แขกลำดับต่อไปนะครับมอบสินเชื่อชุมชนปรับเปลี่ยนการผลิตเพื่อพัฒนาอาชีพของผู้มีรายได้น้อย XYZ 61 ครับ ท่านรองประธานคุณเฮงนะครับเป็นผู้รับมอบ ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านพิทยานาผลครับท่าน รองผู้การฝ่ายกิจการสาขาผู้ตลอดถึงตอนล่างของ
ท่านของเอก อีกสักท่านหนึ่งให้ครบสามท่าน ข้าแต่เทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์ สัพพะอนันตจักร